ฝ่ายทางนี้มีแต่โคมัตสุนะครับฝ่ายทางนี้มีแต่โคมัตสุ มีแต่ความแรง เอาแต่ความแรงฝั่งนี้ สวัสดีลากาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลนำสิ่งทั้งด้าน YouTube ลากาทางเพจครับกลับผมใจเอกนบุทรคนบอกคนจ่าครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ มาวันนี้มาเมื่อนี้นะครับพามาพบพ่อกับโคมัตสุครับ เจ้าโคมัตสุ พี ซี สองร้อยนะครับตักอยู่ทางพี่โอ้มีแต่โคมัตสุครับ เนี่ยถ้าเบื่อโคมัตสุท่านนี่โคมัตสุ เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ เก่าแล้วก็อยู่มา ตั้งแต่รุ่นแรกๆที่เข้าประเทศไทยนะครับ โคมัตสุบ่ว่าสิเป็นรุ่นแรกอ่ารุ่นสาม เอารุ่นห้ารุ่นหก รุ่นเจ็ดรุ่นแปดนะครับ จนเท่าทุกเมื่อนี้รุ่นสิบ สิบ เอ็ม ศูนย์ ซี อี เอาเยอะแยะนะครับสำหรับโคมัตสุ แต่ว่ามาดูราชาปากบอก่อน อีหลงอีหลง เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดครับ อันนี้สิบ speed ครับสิบเกียร์ ผู้ใดใส่รุ่นนี้ผมผิดหวังครับ สำหรับการเบือนบ่อสำหรับการ ขึ้นจากบ่อดินเดือด แหมบ่ธรรมดานี่ครับ ใส่สโลเข้าไปใส่หยังเข้าไปโอ้แห้ง <laughs> มียักสามขั้นพอดีเฮ็ดงาน หากินได้ทั่วราชอาณาจักรไทยครับ <laughs> ไหนล่ะ ไม่มีสิบล้อมา แม่ ก็ดำลงมาสุดเลยนะ <laughs> มันดำลงจะไม่สุดครับ อ้อมมาทางนี้ครับพี่น้อง เอาพอแล้วพอแล้วว่าสัน บีบแต่ปีกหนึ่ง เสียงแต่เพิ่นก็ค่อยๆ <laughs> บ่ได้ว่าได้อายเด้อ ขอโทษขออภัยครับ มันดังค่อยนี่แหละเว้ยก็เลยว่า รถเจ้าของเห็นแต่บ่มีแต่ดอกใส่มือกวักเอาครับ ไปว่ารถเพิ่นข่อยก็ได้ กติดดังๆมันจังได้ยินครับบางเทื่อ ข้าเล่นโทรศัพท์นะครับบางเทื่อขับรถพอจอดปั๊บกับผู้นั้นก็ไล่มาไล่ผู้นี้ก็แชทมา ติ้งว่า มาเบิ่งปั๊บเลย จักก็ตักได้จักปุงกี้แล้วบ่ได้เบิ่งครับ กันแต่บ่ดังนี่ก็ข้าแต่ควักกันอยู่หั่นบางเทื่อก็บ่ได้ออก คัน บ่ได้ออกบุละคนก็ คันขับรถนี่ก็ แปลกเด้ขับรถไมคโครครับ แต่ว่าออกกันว่าตักใส่อีกบุงกี้นึงเพิ่นว่า แต่ว่าออกก็ตักใส่จนล้นน่ะเอ้าห่วย เฮ็ดบาปกันบางเทื่อก็ได้พี่น้อง เฮ็ดบาปกันโพดนะครับ ใส่จะเต็มกล่องปูลู่ เบิดมองใส่เพิ่นยัง แนมเห็นบ้านเศร้าเล่นโทรศัพท์แนมเห็นโอ้ย เที่ยวนี่ให้ราคาพิเศษในเด้อเพิ่นว่า <laughs> อ้าวเว้าเล่นเว้าหัวครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ประสบการณ์จริงเอามาบอกให้พี่น้องฟังนะครับ ว่ามันเป็นจังสั้นนะครับ ผู้ที่เล่นโทรศัพท์ขณะขับรถ ก็ ทีมงานนี้ก็จะเยอะตั้งแต่อีหลงครับนี่สามสี่ขั้นเห็นแลนนี่ห้าขั้นหกขั้น จะเน้นที่ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดเบิดนะครับ เป็นรถที่ เป็นรุ่นเก่าก็จริงนะครับเป็นรุ่นเก่าก็จริงแต่ว่าเป็นรุ่นเก่าที่ เอ่อ เป็นพระเอกนะเราบอกถึงว่าการเป็นพระเอกหนังก็จะเป็นสรพงษ์ชาตรีคือสมัยตะกี้ <laughs> เออไอ้ ไปป๋าไป อย่าไปแห้งป๋าอย่าไปแห้งเยียบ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  <laughs> แม่ บายมาก แค่นี้บายมากบ้าว่ะ สบายสบายครับแค่นี้นะครับบ่ถือว่าชั่นบ่ถือว่าเหนืด ระดับโคมาสุนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าอะไรยังไงนะครับพวกเราคนก็หูจักสเปคดีทุกอย่างนะครับพาพี่น้องเบิ่งการเหตุการณ์เหตุงานของเพิ่น ทั้งทั้งทีมนะครับทั้งทีม อ่า ฟังท่านนี้ก็น่าจะทีมเดียวกันนะครับ ทีมเดียวกัน อันนี้อยู่ที่อุทุมพรพิสัยนะครับอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับบ้านซ้ำนะครับบ้านซ้ำตำบลรังแรง อันผมจำบ่ผิดเด้ออันผมจำผิดก็ขอโทษขออภัยคันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยครับบ่ได้ตั้งใจสิเว้าผิดดอกแต่ว่ามันจำบ่ได้ครับ <laughs> อ้าวทักทายยังบ่แรงครับทักทายยังบ่แรงครับพี่น้องอยู่กับทีมงานทีมงานหยังกับบ่ฮู้ครับเพิ่นบ่ได้ติดสติกเกอร์ครับ แต่ว่าทีมงานโคโบสุนี่แหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี ซี สองร้อย กับเจ้าหลงนะครับ มิตซูบิชิ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดครับอีหลงตาเหลี่ยม เป็นรุ่นที่ใส่ดีนะครับ ใส่ดีใส่ทนแห้ง ทนถึกโอ้แจ็คสิบาจังไดถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านสำหรับรุ่นนี้ เบิ่งการบืนบอมันดีกว่าใส่หลายๆใส่เยอะๆเป็นจังไดในการออกนะครับเป็นจังไดในการออกตัว ขนาดค่ำนะครับตอนนี้ค่ำแล้วก็ยังฮ้อนครับพี่น้องฮ้อน เอามาไอ้เอ้ย ไปจวดจวด พุ่งไอ้พุ่งพุ่งไอ้พุ่ง เออ มาตรฐานครับ สุดยอดครับ สุดยอดคลานดนตรี <laughs> มีแต่อีหลงครับ มีแต่ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดทั้งนั้นเลย อยู่น้ำกันนะพี่น้องเนาะ โคโมสุนี่ก็ตัก เรื่อยๆครับ โคโมสุนี่ใช้เร็วกับบ่เร็วครับ ผมว่าโคโมสุบ่เร็วแต่ว่าทนถึกนะครับไปเรื่อยๆ เอื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับมาตรฐานของเขาเลยครับ มาตรฐานเนี่ยเออ <laughs> ถือว่าสุดยอดครับ ใส่ใส่เข้าไปซ้ำนี่ยักสิบตักอ่ะพอดี ใส่ไปโหลดสิบตักทางแลนได้ ลงบ่ไกล ระยะทางประมาณจักร้อยเมตรเองร้อยเมตรปากบอ สบายสบายครับ งานนี้ก็น่า น่าลุ้นน่าลองนะครับน้ำมันบ่ขาด แอดวานบ่บ่ขาด เดี๋ยวก็จะค่อยเบิกเงินจะค่อยว่ากันต้อนรับกับผมกับขออนุญาตเด้อในสร้างเด้อผู้รับเหมาเอ่ย ผู้รับเหมาใหญ่นะครับขออนุญาตเบิกเงินค่างวดรถให้ผู้รับเหมาหน่อยเนี่ยกับผมก็เอารถไมคโครมาให้กันอยู่นี่ละนะครับพูนส่วนทั้งไกลๆพุ่นนะครับ รถเจ้าของก็อยู่นี่ละ พุ่นตักใส่สิบล้ออยู่ทั้งพุ่น ไกลๆพุ่นโอ้ในกล่องเนี่ยบ่เห็นซ้ำพี่น้องมันไกลโพด พุ่นละฝากโกเบทั้งพุ่น รถเจ้าของนะครับ อาจารย์ค่ำครับที่ทั้งพุ่น ครับ ขออนุญาตเบิกเนี่ยพอได้ใจงอดรถกับวันที่สิบห้านี่ได้ <laughs> อืม ไป โอเคยกล้อไปเลยลูกพี่ สุดยอด ความแรงไม่ต้องพูดถึง สุดยอดอยู่แล้ว อ่า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับ โชคดีไม่ใช่พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สากลไปเจอกันคลิปหน้าครับ อำลาพาจากพี่น้องคือเก่าครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ